สวัสดีเพื่อนๆและ ทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ก็นี่ครับพามาชม นะครับ แปลงผักเกษตรผสมผสาน นะครับ แปลงผัก นะครับ แปลงเกษตรเล็กๆนะครับ เล็กๆที่ผมได้ ปลูกลงไป นะครับ ก็ตอนนี้2 เดือนกว่าๆแล้วครับ นะครับ ตามจริงก็ครบ นะครับ ครบ2 เดือนประมาณวันที่28นะครับ แต่อันนี้มันก็ นะครับผ่านมาจนเดือนกรกฎาแล้วก็ประมาณ 2 เดือน 1 สัปดาห์เนาะ2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรที่ตอนนั้นครบจริงๆไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันฝนนะครับ ฝนบ่อย นะครับ วันนี้ก็ได้มาถ่ายแล้วครับ นี่ครับแปลงเกษตรผสมผสานเล็กๆ ที่เด็กบ้านนอกนะครับ อย่างผมคนหนึ่ง นะครับทำแล้วมีความสุข นะครับ ผ่านไป2 เดือนแล้วมีอะไรไปบ้าง นะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาชมครับ ค่อนข้างรก นะครับ รกนี่รกแต่ก็ผมก็คิดรกก็รกไป นะครับ ตรงนี้จะรกหน่อยรกก็รกไปไม่เป็นไรเนาะครับ ผมถามเพื่อนๆว่า นะครับ ผมมีความคิดว่าระหว่างรกพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ยใบไม้อะไรเงี้ย นะครับ รกแบบนี้กับรกขยะอันไหนมันจะดู สกปรกกว่ากันครับ ผมว่า ถ้าหากรกขยะมันดู นะครับ สกปรกกว่านะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ รกพวกขยะพวกอะไรเงี้ยแต่ถ้ารกพวกนี้ นะครับ ธรรมชาติสร้างขึ้น นะครับ เดี๋ยวผมก็ค่อยมากำจัดสะสางไปก็ไม่เป็นไรเนาะค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆเพราะว่าหญ้ามันก็ขึ้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะเราก็คอยทำความสะอาดก็ไม่เป็นไรเพราะว่านี่ตอนแรกมันทางนี้ก็รกเหมือนกันครับรกมากเลย แต่ว่าผมก็ ถางทำความสะอาดเนาะครับ เพื่อที่ว่าจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ตามจริงรกกว่านี้ แต่ถ้าจะถ่ายทั้งรกผมก็คิดไปมันก็ไม่เหมาะสมเนาะ นะครับ มันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยทำความสะอาดให้ดูดีขึ้นเนาะครับ นี่ อันนี้ก็กล้วยครับ กล้วยน้ำว้านี่ครับ เดี๋ยวจะพาชมทางนี้ก่อน ค่อนข้างรกก็ขออภัยด้วยเนาะครับ อันนี้หญ้าเม็กซิกันนะครับ ดูโตครับโต โตเร็วมาก เดี๋ยวจะทำคลิปการปลูกครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปการปลูกการขยายพันธุ์หญ้าเม็กซิกัน เนาะครับ อันนี้ก็พามาชมก่อน นี่ก็ข้าวโพดครับ เริ่มโตแล้ว จริงๆ ตรงนั้นเป็นดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะ แต่หญ้า ขึ้นเยอะเกินเลยมองไม่เห็นนะครับ ตอนทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกครั้ง อันนี้ข้าวโพดแก่แล้วครับ โอ้ มีข้าวโพดแก่ด้วยปลูกทิ้งไว้ลืมดู นะครับ นี่ครับ ใหญ่อยู่นะครับ ได้1ฝัก ไว้เอาไปปิ้งกิน นะครับ ก็ยังดีไม่เป็นไร เราทำแบบทดลองศึกษาเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในอนาคตในชีวิตจริง นะครับดูเพื่อนๆดูครับดู กล้วย2 เดือนเอง นะครับกล้วย2 เดือนทำไมโตเร็วแท้ ดูครับนี่กล้วย2 เดือนโอ้โหโตเร็วมากเลย นะครับสมบูรณ์ดีนะครับนี่ นะครับผมเห็นภาพแบบนี้ก็ นะครับรู้สึกมีความสุขนะ ได้เดินอยู่กับธรรมชาติในสิ่งที่เรา ได้ลงมือทำเองอะไรเอง นะครับนี่เป็นกล้วย อันนี้ก็ต้นน้อยหนาก็เริ่มโตแล้วครับ มีฝั่งนี้ที่เคยปลูกไม้หลักนี้ที่เคยปลูกหน่อไม้ฝรั่งไป ไม่รอดครับไม่รอดเป็นไรไหมไม่เป็นไรค่อยหาอย่างอื่นมาปลูกนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจ นี่ก็กะเพราครับ ยังไม่ค่อยงามมากเนาะไม่ได้ดูแลโดนแมลงโดนอะไรมาทำร้าย ก็ค่อยมาพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลเขา ไม่เป็นไรเนาะครับค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้ที่โรงเรียนเนาะครับตอนนี้ก็โรงเรียนปิดด้วย นะครับไอ้โรคโควิดโควัดอะไรนี่แหละระบาด โรงเรียนก็ต้องปิด นะครับนักเรียนก็ไม่ได้มาโรงเรียนผมก็ไม่ค่อยได้มาโรงเรียน นะครับไม่มีรถมอไซค์นี่ต้องขี่จักรยานมานะครับ บ้านผมกับโรงเรียนก็ห่าง2 โลเกือบ3 โลเนาะปั่นจักรยานไปมาก็ 5-6 โลก็ ถามว่าเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับออกกำลังกายไปในตัวแต่ว่ามันก็เหนื่อยเนาะอากาศร้อนอะไรร้อน แต่ว่านานๆผมก็มาทีก็มาดูแลที่ปลูกเอาไว้เนาะครับเราปลูกเอาไว้แล้วเราก็ต้องดูแลเขา เนาะครับนี่ พามาชม ฝั่งนี้ก็ค่อยหาอย่างอื่นมาปลูกนี่ครับที่ได้ถางหญ้าไปนี่ กล้วยนี่ครับเริ่มโตแล้วอะไรนะช่วงนี้เขาฮิต นะครับเพื่อนๆเขาฮิตอะไร กล้วยด่างเนาะกล้วยด่างใช่เขาฮิตกล้วยด่างช่วงนี้ นี่อะไรผมดูใน TikTok อันนี้กล้วยด่างอันนั้นกล้วยด่างอันนี้โอ้โหแบบ ฮิตมากช่วงนี้ต้นหนึ่งก็ 4-5 หมื่น 6 หมื่น บางต้นก็เป็นแสนดูกล้วยผม ด่างไหมนี่ด่างไหม ด่างครับด่างเทียมไม่ใช่ด่างแท้ สงสัยกำลังต้องการปุ๋ยอย่างนี้ นะครับเป็นด่างเทียม บางคนนี่ชันกล้วยชันด่างไหมอะไรไหม ถามว่ากล้วยด่างมันดีไหมมันก็ดีเนาะครับมันก็สวยดี สามารถสร้างราคาสร้างรายได้เป็นอาชีพให้เราได้ แต่ว่าคนไม่มี ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนเขาก็ชอบก็แล้วแต่เขาเขามีเงินเขาซื้อได้เราไม่มีเงินเราก็ปลูกอย่างนี้แหละเนาะครับไปก่อน มีมูลค่าเหมือนกันอันนี้ต้นมะนาวครับกำลังเริ่มโตแล้วไอ้ต้นนี้โทงเทงครับโทงเทง นะครับที่มันงอกก็เลยเอาไว้นะครับเอาไว้ให้มันโตไป นะครับบางคนเขาว่ากินได้ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ อันนี้ตะไคร้ครับตะไคร้ไม่ค่อยงามเลย นะครับตะไคร้ไม่ค่อยงามไม่เป็นไรค่อยมาพรวนดินใส่ปุ๋ยไป โอ้มดเยอะด้วยครับทุกคนมดเยอะ นี่ครับพามาชมนะครับช่วง เย็นๆนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่ดาวเรืองครับดาวเรือง เริ่มโตแล้วครับ ระหว่างดาวเรืองก็จะมีข่า นี่ครับเห็นไหมครับข่าเริ่มแตกหน่อแตกกอใหญ่แล้วเนี่ย นะครับนี่ นะครับเห็นภาพแบบนี้ก็ รู้สึกดีนี่ครับพาเพื่อนๆเดินชม นี่ครับ ถ้าผมมีพื้นที่กว้างๆอย่างนี้เป็นของตัวเองผมก็ดีนะครับอยากทำแต่ก็ไม่เป็นไรอนาคตก่อน นะครับโตไปก่อนนี่ก็เป็นการศึกษาเรียนรู้ เอาไว้เนาะเพื่อที่จะได้ทำในอนาคต นะครับ พื้นที่เท่านี้สมมุติถ้า แต่ละคนมีในบ้านมีพื้นที่นะ ใช้พื้นที่เท่านี้นะในการปลูกเท่าเนี้ยผมว่าเราก็มีกินแล้วนะครับผมว่าเราก็มีกินแล้ว เพราะว่าเราก็บริหารจัดการพื้นที่ปลูกนั่นปลูกนี่ นะครับพื้นที่เท่านี้ก็ยังดีเนาะ นะครับความคิดผมนะความคิดเพื่อนๆเป็นยังไงก็บอกกันได้นะครับ อันนี้ก็นี่ครับฝั่งนี้ก็กล้วยเหมือนกันครับแต่ก็ไม่ค่อยงาม เพราะว่าดินตรงนี้มันแข็ง นะครับดินมันแข็งก็ไม่เป็นไร นะครับก็เลี้ยงดูเขาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะพาชมฝั่งนั้นครับ ฝั่งนี้เป็นอะไรกันครับนี่เพื่อนๆตรงนี้นี่ฝั่งนี้ที่เพื่อนๆที่ ติดตามรับชมผมเขาจะรู้ดีนะว่าตรงนี้ผมปลูกข่า นะครับปลูกข่าไว้เยอะ แต่ตอนนี้โอ้โหโดน กิ่งไม้ทับครับ ทำไมถึงโดนกิ่งไม้ทับเพราะว่าเขามาตัดกิ่งไม้ เขาตัดอะไรเพราะอะไรผมก็ไม่ทราบนะอาจจะสูงเกินไปกลัว ฝนตกลมแรง ฝนตกลมแรง แล้วก็อาจจะหักมาทับอะไรงี้มั้งผมก็ไม่ทราบนะครับก็ไม่เป็นไรหรอก นะครับแต่ก็เสียดายนะตรงนี้ข่าทั้งนั้นเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับค่อยหามาปลูกใหม่ฝั่งนั้นก็ยังมีอยู่ นี่ครับทางนี้ไม่งามเลยไม่เป็นไรเนาะครับ ฝั่งนี้ก็กล้วย นะครับไม่งามไม่เป็นไรแต่ฝั่งนั้นงาม งามมาก เดี๋ยวพาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ลิ้นมังกรบอนสีที่ผมได้ปลูกนะครับนี่ อันนั้นก็บอนสีเหมือนกันครับ อีกส่วนหนึ่งก็ที่เห็นนะครับคลิปที่ผมเอาไปประดับ ก็จากที่เราปลูกนี่แหละครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปประดับเนาะก็เอาเลี้ยงดูเขาก่อน นะครับส่วนหนึ่งเราก็เอาไปประดับแล้ว เนาะครับนี่ นะครับบรรยากาศนะครับสดชื่น นะครับนี่ เพื่อนๆมาชมด้วยกันครับ นะครับผมช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพ นะครับดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วยนะครับเพราะว่า นะครับอย่างว่าเนาะเราก็ไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้ โควิดระบาดหนัก นะครับผู้จำนวนผู้ติดเชื้อก็วันหนึ่งโอ้โห 5,000 6,000 คน นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรนะ ระเบิดอะไรโรงงานไฟไหม้ระเบิดอะไรนั่นน่ะ นะครับก็ นะครับขอให้ทุกคนแถวนั้นปลอดภัยนะครับมัน นะครับทุกวันนี้โลกนะครับเปลี่ยนแปลงไปมาก นะครับไม่รู้อะไรต่ออะไรเต้ นะครับโควิดก็ไม่พอก็ประเทศไทยเราก็ต้องมาเจออะไร โรงงานระเบิดที่แถวกิ่งแก้วอะไรนั่นน่ะ นะครับ เนาะครับทุกวันนี้ไม่รู้เหตุการณ์ใดต่ออะไรไม่รู้ นะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัย นะครับที่ต่างประเทศก็อะไรญี่ปุ่นก็ดินถล่ม นะครับผมความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรก นะครับสุภาษิตเขาว่าอย่างนี้แหละนะครับก็ให้ทุกคน ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ธงเทง เดี๋ยวผมจะให้ดูผลเขาครับ นี่ครับ บางคนเขาว่ากินได้นะแต่ผมไม่กล้ากินไม่เคยกิน โรยเมล็ดให้เขางอกไปเถอะนะครับเป็นอาหารนกอาหารสัตว์ไป นะครับนี่ นะครับวันนี้อาจจะคลิปยาวหน่อยนะครับก็ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ถ่ายยาวๆบ้าง นะครับเพื่อบันทึกนะครับเรื่องราวเอาไว้ว่า นะครับครั้งหนึ่งผมเคยได้ทำอะไรบ้าง นะครับเป็นเรื่องราวชีวิต ของผมนะครับนี่เป็นความทรงจำดีๆแต่กล้วยนี้โอ้โหโตใหญ่มากเลยครับนี่สูงมากเลย2 เมตร2 เมตรกว่ามั้งครับนี่ขนาด2 เดือนกว่าเองนะครับยังโตขนาดนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ ดินน่าจะสมบูรณ์พอควร นะครับนี่ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคน ที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ